เห็ดผึ้งไข่ครับพี่น้อง สองดอกครับ เห็ดผึ้งดำพี่น้อง ดอกแรกแหกหมาน ครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอา เอฟซี สุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องคนเก็บเห็ดเนาะครับ มื้อนี้มาเก็บเห็ดวัดหนองจองฮ่องไฮเนาะครับเนาะ มื้อนี้เป็นวันที่ 15 เนาะครับเนาะ 15 มิถุนายน 2565 ครับ ไปลุ้นนำกันครับ มื้อนี้มาวัดหนองจองครับผม ไปครับ แรกแหกหมานเฮาครับ เห็ดผึ้งทหารเนาะครับเนาะ กับจุ่มงามๆ เลย ยังไงพี่น้อง คือดอกใหญ่แท้ มันเกิดมาแต่ในหลุมพี่เลย ละโงกขาวครับพี่น้อง ดอกแบบใหญ่ บานแล้วครับ บานแบบใหญ่ เห็ดละโงกขาวอีกบานหนึ่งครับ มาพ้อกันตอนบานอีกแล้วเนาะพี่น้อง ครับ บานงามอยู่ครับ เห็ดผึ้งทหารอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งขาลายอยู่นี่สามดอก สี่ดอกครับพี่น้อง ครับ ดอกแรก ดอกที่สองครับ ดอกที่สาม ยังอีกดอกหนึ่งครับ ดอกงามเลยครับ ดอกที่สี่ครับ ขาลายอีกดอกหนึ่งครับ ตัวนี้ ดอกใหญ่มันครับ <coughs> ออกเป็นหมู่แล้วครับเนาะ อุ้ย หนามแล้วครับพี่น้อง หญ้าบาดมือครับ ขาลายครับพี่น้อง เห็ดผึ้งตองน้อยครับ ผึ้งขาเตี้ยครับ ดอกหนึ่ง งามๆ เลยครับ เห็ดผึ้งไข่จ้า สามดอกครับอยู่นี่ เฒ่าแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ย ยิ่งใหญ่อลังการแล้ว พุ้นนะ บุ้ย บานแล้วครับ ผึ้งไข่ครับ บานแล้วครับ แต่ยังแข็งดีอยู่ครับ เห็ดผึ้งขาลายครับ หลายดอกเลยครับ เป็นติดกันเป็นจุ่มๆ เนาะ ค่ะ หน่อยๆ เรียวๆ ครับพี่น้อง บ่มีฝนบ่ ดอกนี้บ่ได้แล้วครับ ดอกนี้เป็นเชื้อนะครับเนาะ ขาลายครับ ย่างไกลเติบพี่น้อง คงจะมาพ้อครับ เห็ดระโงกครับพี่น้อง หมู่เพิ่นคือพ้อเป็นหมู่ๆ เนาะ ผมคือพ้อแต่ละแบบจังซี่ บานแล้วครับ เหลืองครับ ผึ้งไข่ครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ ดอกเริ่มแก่แล้วครับเนาะ แต่ยังใส่ได้อยู่ เห็ดผึ้งไข่ครับ บานอีกแล้วครับ เห็ดผึ้งแน่น้อยครับ เดี๋ยวเห็ดผึ้งคูบา สามดอกครับอยู่นี่ เห็ดผึ้งไข่ครับ แต่บ่ฮู้ว่าได้หรือบ่ได้ มันเป็นราแล้วครับ ลักษณะการเป็นราเพิ่น อะไรครับ แบบนี้ขมแฮงครับ เดี๋ยวอีกดอกหนึ่งครับ จักสิได้คือกันหรือบ่ เป็นคือกันบ่จักครับพี่น้อง เป็นราคือกันครับ บ่ได้ครับ แบบนี้ครับ ได้อยู่ดอกนี่ มันเป็นราครับ การเริ่มแก่แล้วครับ มีช่วงเห็ดไหวนะครับเนาะ บ่ฝนบ่ตกครับ ดินก็เริ่มแห้งแน่แล้ว เห็ดผึ้งดำพี่น้อง ดอกแรกแหกหมาน ดำครับพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงครับพี่น้อง เห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งแดงใหญ่ครับ เห็ดผึ้งแดงขาลาย ขาลายครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งดำครับ อีกดอกหนึ่งครับ ผึ้งดำ เห็ดผึ้งดำจ้า ป่าละสองดอก สิพอได้เก็บแต่เห็ดผึ้งดำนี่แหละเนาะ หนึ่งดอกครับผม ใหญ่แล้ว เห็ดผึ้งดำจ้า
ไม่เจอแบบ เจอ ต้องเจอสิแม่ ดำๆ
สามดอกครับพี่น้อง งามงาม
อีกแล้วจ้า นี่ดอกนะคะเนาะ
เห็ดผึ้งดำจ้า เห็ดผึ้งดำครับผม ผึ้งดำครับผม อยู่หกๆ พี่น้องเอ้ย นะครับ แต่ไม่ใช่เห็ดระโงกครับพี่น้อง สามป่าพ้อสองดอก แต่ขี้ดินพี่น้อง เห็ดหยังครับพี่น้อง เสียงผึ้ง เสียงผึ้งครับพี่น้อง เห็ดผึ้งไข่ครับพี่น้อง สองดอกครับ เห็ดผึ้งหอมครับพี่น้อง ยังดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งหอมครับผม สองดอกครับ ผึ้งดำครับผม อยู่นี่มีสองดอกครับ ผึ้งแดงครับพี่น้อง ผึ้งแดงขาลายครับ เห็ดผึ้งขาลายครับผม มันเป็นเห็ดผมไง เห็ดผึ้งขาเตี้ยครับพี่น้อง สองดอกครับ เห็ดผึ้งเณรน้อยครับผม อ้าว คอเลยสิหลุด เห็ดปวกครับ เห็ดปวกน้ำฝน มีสองดอกครับพี่นี่ ครับ เห็ดผึ้งตองกะสิพาเมือแล้วครับ ครับ มาสรุปกันเนาะครับเนาะ นี่ก็เวลา 11 นาฬิกา 40 แล้วครับ สิเที่ยงแล้ว ฝนก็สิมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดของเฮาได้ส่ำนี้แหละครับ เห็ดอึดนี่ เริ่มวายไปแล้วครับ ถ้ารอบใหม่เนาะครับเนาะ ครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปนำแน่นะครับเนาะ สวัสดีครับ